งามพูดไปพูดมาก็ดูแต่ใบชะพูมันงามเนาะกิโลหนึ่งมันก็ไม่ มันเบาอยู่ใบชะพู นี่เห็นไหม โอ้ย ใครมีอาชีพอะไรก็ทำไปการเล่นคลิปลงคลิปก็เล่นเหมือนเดิมลงเหมือนเดิมมีอะไรก็ถ่ายทำลงเหมือนเดิม แต่อันไหนที่มันจับ ใครมีอาชีพอะไรก็ทำไปการเล่นคลิปลงคลิปก็เล่นเหมือนเดิมลงเหมือนเดิมมีอะไรก็ถ่ายทำลงเหมือนเดิม แต่อันไหนที่มันจับเราก็รีบคว้าส่วนการลงคลิป ได้อยู่แต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ก็รอต่อไปลงต่อไปทำต่อไปนะแต่การก็ยินดีเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ไหนจับต้องได้เราก็ทำนะคะเพื่อนๆเนาะ อย่างไอ้การก็เหมือนกันถ้าใครสั่งอะไรยายการก็รีบจะหาให้เลยแหละ เพราะว่านี่โอ้กันก็ได้ นะ แถมได้เดี๋ยวดูซิมันจะได้กี่โล นี่3 กรัมชั่งก่อน ยังไม่ได้โลนะเราก็รีบคว้าส่วนการลงคลิป ได้อยู่แต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ก็รอต่อไปลงต่อไปทำต่อไปนะแต่การก็ยินดีเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะยังไม่ได้กิโล เนาะยาวไปแล้วมั้งคลิปเนี้ยโอ้ได้เบื้องยังไม่ยาว ยังไม่ได้3 นาทีเลย ขอขอบต้องได้เป็นเงินเป็นคำเราก็ทำ หาเอาเนี่ยเห็นไหมใบชะพูงามๆได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง หาให้มันก็คงจะได้ค่าขนมให้ลูกให้หลานเนาะพรุ่งนี้หลานไปโรงเรียนแล้ว ได้5ได้10อยู่นั้นแหละ เราก็รีบคว้าส่วนการลงคลิป ได้อยู่แต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ก็รอต่อไปลงต่อไปทำต่อไปนะแต่การก็ยินดีเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะงามพูดไปพูดมาก็ดูแต่ใบชะพูมันงามเนาะ กิโลหนึ่งมันก็ไม่ มันเบาอยู่ใบชะพู นี่เห็นไหม โอ้ยงามพูดไปพูดมาก็ดูแต่ใบชะพูมันงามเนาะกิโลหนึ่งมันก็ไม่ มันเบาอยู่ใบชะพู นี่เห็นไหม โอ้ยการสนับสนุนการสวัสดีค่ะ ถ้ายังไม่ได้กิโล เนาะยาวไปแล้วมั้งคลิปเนี้ยโอ้ได้เบื้องยังไม่ยาว ยังไม่ได้3 นาทีเลย ขอขอบกำใหญ่ๆ เห็นไหมคะ นี่คือ1 กิโลกรัมค่ะ แล้วตรงนี้มันจะได้ถึง1 กิโลกรัมหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ เดี๋ยวการนับดูชั่งดูก่อนยำแหนมเขามา สั่งอีกทีนึงเนาะในการก็ตัดไปให้เขาเนี่ยแหละ งามมาก ไหนที่จับต้องได้เราก็รีบทำเนาะคงจะไม่ได้2 โลมั้งพ่อ ใบชะพูมันเบาอ่ะ เนาะมันไม่ได้โดนน้ำโดนอะไร <laughs> ยายการนึกว่ามันจะได้2 โลก็คงจะไม่ถึงนะ ใครมีอาชีพอะไรก็ทำไปการเล่นคลิปลงคลิปก็เล่นเหมือนเดิมลงเหมือนเดิมมีอะไรก็ถ่ายทำลงเหมือนเดิม แต่อันไหนที่มันจับต้องได้เป็นเงินเป็นคำเราก็ทำ หาเอาเนี่ยเห็นไหมใบชะพูงามๆสวัสดีค่ะพบเจอกับช่องสงกรานต์เชียวค่ะ เหมือนเดิมเลยการจะเอาใบชะพูนี่ไปส่งร้านค้าเนาะเขาสั่ง งามงามเพื่อนๆการสนับสนุนการสวัสดีค่ะ การก็ ขอบคุณมากมายเลยดูสิใบชะพูมันเพื่อนๆทุกท่านทุกคนที่ให้การสนับสนุนยายการมาตลอดนะคะรับชมคลิปไม่ว่าจะยายการจะลงภาพอะไรไปเพื่อนๆก็ให้การรับชมให้การสนับสนุนเนาะ ใครมีอาชีพอะไรก็ทำไปการเล่นคลิปลงคลิปก็เล่นเหมือนเดิมลงเหมือนเดิมมีอะไรก็ถ่ายทำลงเหมือนเดิม แต่อันไหนที่มันจับ ใครมีอาชีพอะไรก็ทำไปการเล่นคลิปลงคลิปก็เล่นเหมือนเดิมลงเหมือนเดิมมีอะไรก็ถ่ายทำลงเหมือนเดิม แต่อันไหนที่มันจับ ไหนที่จับต้องได้เราก็ทำนะคะเพื่อนๆเนาะ อย่างยายการก็เหมือนกันถ้าใครสั่งอะไรยายการก็รีบจะหาให้เลยแหละ เพราะว่านี่โอ้เราก็รีบคว้าส่วนการลงคลิป ได้อยู่แต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ก็รอต่อไปลงต่อไปทำต่อไปนะยายการก็ยินดีเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะการสนับสนุนยายการสวัสดีค่ะ นี่คือสิ่งที่จับต้องได้ เห็นไหมงามไหม งามงามสิ่งที่จับต้องได้เป็นเงินที่เรา งามพูดไปพูดมาก็ดูแต่ใบชะพูมันงามเนาะ กิโลหนึ่งมันก็ไม่ มันเบาอยู่ใบชะพู นี่เห็นไหม โอ้ยงามพูดไปพูดมาก็ดูแต่ใบชะพูมันงามเนาะ กิโลหนึ่งมันก็ไม่ มันเบาอยู่ใบชะพู นี่เห็นไหม โอ้ย ยำแหนมเขามา สั่งอีกทีนึงเนาะในการก็ตัดไปให้เขาเนี่ยแหละ งามมาก ไหนที่จับต้องได้เราก็รีบทำเนาะ ใครมีอาชีพอะไรก็ทำไปการเล่นคลิปลงคลิปก็ เล่นเหมือนเดิมลงเหมือนเดิมมีอะไรก็ถ่ายทำลงเหมือนเดิม แต่อันไหนที่มันจับนี่1 โล 1 กิโลกรัมแค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะ5 กรัมค่ะ5เขาไปกินกับยำแหนม ในการก็มีโอกาส เขาสั่งแล้วก็เอาไปให้เขา เห็นไหมคะงามไหม คงจะไม่ได้2 โลมั้งพ่อ ใบชะพูมันเบาอ่ะ เนาะมันไม่ได้โดนน้ำโดนอะไร <laughs> ยายการนึกว่ามันจะได้2 โลก็คงจะไม่ถึงนะคงจะไม่ได้2 โลมั้งพ่อ ใบชะพูมันเบาอ่ะ เนาะมันไม่ได้โดนน้ำโดนอะไร <laughs> ยายการนึกว่ามันจะได้2 โลก็คงจะไม่ถึงนะ ยำแหนมเขามา สั่งอีกทีนึงเนาะยายการก็ตัดไปให้เขาเนี่ยแหละ งามมาก ไหนที่จับต้องได้เราก็รีบทำเนาะโอ้ขาด1 กิโลกรัมอยู่นี่นาขาดอยู่ค่ะขาดอยู่เนาะยายการก็จะลงไปตัดใบชะพูอีกได้กี่นาทีแล้วเนาะก็ขอบคุณมากมายสำหรับการรับชมเนาะให้ แต่มันก็งามจริงๆแหละดูสิต้องไปตัดอีก นะคะ ทำให้เขาสวยๆ คุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนที่ให้การสนับสนุนยายการมาตลอดนะคะรับชมคลิปไม่ว่าจะยายการจะลงภาพอะไรไปเพื่อนๆก็ให้การรับชมให้การสนับสนุนเนาะ ยำแหนมเขามา สั่งอีกทีนึงเนาะยายการก็ตัดไปให้เขาเนี่ยแหละ งามมาก ไหนที่จับต้องได้เราก็รีบทำเนาะ สิ่งนี้คือเราจับต้องได้เราก็จับไม้งามๆหลังบ้าน ยำแหนมเขามา สั่งอีกทีนึงเนาะในการก็ตัดไปให้เขาเนี่ยแหละ งามมาก ไหนที่จับต้องได้เราก็รีบทำเนาะเราก็รีบคว้าส่วนการลงคลิป ได้อยู่แต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ก็รอต่อไปลงต่อไปทำต่อไปนะในการก็ยินดีเป็นกำลังใจให้ทุกคนตังกันก็ได้ นะ แถมได้เดี๋ยวดูซิมันจะได้กี่โล นี่3 กรัมชั่งก่อน ยังไม่ได้โลนะได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง หาให้ มันก็คงจะได้ค่าขนมให้ลูกให้หลานเนาะพรุ่งนี้หลานไปโรงเรียนแล้ว ได้5ได้10อยู่นั้นแหละ งามพูดไปพูดมาก็ดูแต่ใบชะพูมันงามเนาะ กิโลหนึ่งมันก็ไม่ มันเบาอยู่ใบชะพูเนาะ นี่เห็นไหม โอ้ยกำใหญ่ๆ เห็นไหมคะ นี่คือ1 กิโลกรัมค่ะ แล้วตรงนี้มันจะได้ถึง1 กิโลกรัมหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ เดี๋ยวการนับดูชั่งดูก่อนต้องได้เป็นเงินเป็นคำเราก็ทำ หาเอาเนี่ยเห็นไหมใบชะพูงามๆโอ้ขาด1 กิโลกรัมอยู่นี่นาขาดอยู่ค่ะขาดอยู่เนาะยายการก็จะลงไปตัดใบชะพูอีกได้กี่นาทีแล้วเนาะ ก็ขอบคุณมากมายสำหรับการรับชมเนาะให้ต้องได้เป็นเงินเป็นคำเราก็ทำหาเอาเนี่ยเห็นไหมใบชะพูงามๆมันได้ฟ้าได้ฝนแล้วก็งามเนาะเราก็ทำไป ส่งร้านค้าเขา ดีใจวันนี้ วันโชควันลาภวันเฮงวันปังได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง หาให้มันก็คงจะได้ค่าขนมให้ลูกให้หลานเนาะพรุ่งนี้หลานไปโรงเรียนแล้ว ได้5ได้10อยู่นั้นแหละ กำใหญ่ๆ เห็นไหมคะ นี่คือ1 กิโลกรัมค่ะ แล้วตรงนี้มันจะได้ถึง1 กิโลกรัมหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ เดี๋ยวการนับดูชั่งดูก่อนถ้ายังไม่ได้กิโล เนาะยาวไปแล้วมั้งคลิปเนี้ยโอ้ได้เพิ่งยังไม่ยาว ยังไม่ได้3 นาทีเลย ขอขอบ ไหนที่จับต้องได้เราก็ทำนะคะเพื่อนๆเนาะ อย่างยายการก็เหมือนกันถ้าใครสั่งอะไรยายการก็รีบจะหาให้เลยแหละ เพราะว่านี่โอ้คงจะไม่ได้2 โลมั้งพ่อ ใบชะพูมันเบาอ่ะ เนาะมันไม่ได้โดนน้ำโดนอะไร <laughs> ยายการนึกว่ามันจะได้2 โลก็คงจะไม่ถึงนะกำใหญ่ๆ เห็นไหมคะ นี่คือ1 กิโลกรัมค่ะ แล้วตรงนี้มันจะได้ถึง1 กิโลกรัมหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ เดี๋ยวการนับดูชั่งดูก่อนได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง หาให้มันก็คงจะได้ค่าขนมให้ลูกให้หลานเนาะพรุ่งนี้หลานไปโรงเรียนแล้ว ได้5ได้10อยู่นั้นแหละ ต้องได้เป็นเงินเป็นคำเราก็ทำ หาเอาเนี่ยเห็นไหมใบชะพูงามๆไหนจับต้องได้เราก็ทำนะคะเพื่อนๆเนาะ อย่างไอ้การก็เหมือนกันถ้าใครสั่งอะไรยายการก็รีบจะหาให้เลยแหละ เพราะว่านี่โอ้ขาด1 กิโลกรัมอยู่นี่นาขาดอยู่ค่ะขาดอยู่เนาะยายการก็จะลงไปตัดใบชะพูอีกได้กี่นาทีแล้วเนาะ ก็ขอบคุณมากมายสำหรับการรับชมเนาะให้ ใครมีอาชีพอะไรก็ทำไปการเล่นคลิปลงคลิปก็เล่นเหมือนเดิมลงเหมือนเดิมมีอะไรก็ถ่ายทำลงเหมือนเดิม แต่อันไหนที่มันจับต้องได้เป็นเงินเป็นคำเราก็ทำ หาเอาเนี่ยเห็นไหมใบชะพูงามๆได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง หาให้มันก็คงจะได้ค่าขนมให้ลูกให้หลานเนาะพรุ่งนี้หลานไปโรงเรียนแล้ว ได้5ได้10อยู่นั้นแหละ นี่คือสิ่งที่จับต้องได้ เห็นไหมงามไหม งามงามสิ่งที่จับต้องได้เป็นเงินที่เรา การก็ ขอบคุณมากมายเลยดูสิใบชะพูมัน การก็